Nice Slash สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับเรื่องของตัวละครโซโรอาร์ครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโฮโลแวร์แล้วก็โฮโลแวร์เอฟเฟกนะครับ อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ใช้โค้ด FallDy มีส่วนลดด้วยนะครับ อันดับแรกครับหลายๆคนนะถามผมบ่อยมากเลยนะว่าไอชุดโซโลอาร์คชุดเนี้ยมันหาจากไหนใช่ไหมตอนแรกอะมันขายเป็น Battle Pass ครับพอมันหมด Battle Pass เนี่ยมันก็ไม่กลับมาขาย แต่ตอนนี้มันกลับมาขายใหม่แล้วนะครับ โดยรูปแบบการขายจะเป็นรูปแบบ Prize Machine ทีนี้ หลายๆคนก็แบบต้องเตรียมเท่าไหร่แบบต้องมีกี่เพชรใช้กี่เพชรถึงจะพอโฮโลแวร์เนี่ยจะใช้ทั้งหมด 40 แต้ม อันนี้ผมมีแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็พวกชุดพวกนี้น่าจะใช้ 30 แต้มนะเอฟเฟกต์โฮโลแวร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ10 แต้มต่อ1เอฟเฟกต์สำหรับคนที่ต้องการยัดเพชรจริงๆนะครับผมต้องเตือนก่อนนะว่าถ้าคุณมีเพชรไม่พอเนี่ยแล้วคุณดวงซวยแบบดวงซวยจัดๆจริงๆ จะบอกว่าดวงซวยมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าโอกาสออก 1 แต้มเนี่ยมันสูงถึง 60% เลย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการเติมแบบต้องการชัวร์ๆเลยนะ ว่าจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับคุณเอาจำนวนบอลที่ขาดเนี่ยอย่างเนี้ยผมขาด 9 ลูกนะคุณเอาไปคูณ 120 เลย 120 ตรงนี้นะครับมันจะรีแค่ลูกเดียวนะไม่ใช่ว่า 120 ปั๊บรี 2 ลูกไม่ใช่นะครับรีลูกเดียวนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการยัดเพชรแล้วได้นะครับคุณต้องมีเผื่อเอาไว้ว่าคุณจะทอยได้ 1 ทุกครั้งเหตุผลทำไมอะเหรอเพราะว่าถ้าคุณว่าเอ้ยมันขาด 30 แต้มทั้งหมด 3,600 เพชรคุณมี 3,000 เพชรคุณคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวผมก็ดวงดีแหละไม่เป็นไรหรอกสุดท้ายแล้วตู้มขาดอีก 3 แต้มอย่างเงี้ยขึ้นมาแบบ 37/40 อย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณขาด 3 แต้มคุณต้องเติมเพิ่มแล้วคุณคิดสภาพว่าอุ๊ยเติมไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่มีแบบโอ้โหมันหมดแล้วอ่ะแล้วคุณต้องปล่อยให้มันรีทั้งอย่างนั้นอ่ะนึกออกใช่ไหมโอ้โหเจ็บปวดนะคือคุณเทเงิน 3,000 เพชรทิ้งอ่ะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังครับในส่วนของ Prize Machine นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ต้องระวังครับการรีบอลมันรีบอลได้สูงสุด 40 ครั้งนะครับสมมุติว่าวันนี้คุณมาแบบคุณมาสายเปย์เลยเอ้ยแบบโยนแบบมาปุ๊บ2ลูกคุณโยนเอฟเฟกต์ซ้ายตุ้มๆไปแล้วคุณก็เติมยัดเอฟเฟกต์ซ้ายเต็มเอฟเฟกต์ขวาเต็มแล้วคุณก็มาเติมชุดตรงกลางโยนไปตุ้มประมาณ 20 แต้มแต่เพชรคุณเหลือเลยเพชรคุณมีเป็นล้านอ่ะแต่แบบมันจำกัดไว้ว่า 40 ครั้งต่อวันก็แบบ ได้แต่มองตาปิดๆนึกออกป่ะแล้วก็ปล่อยให้ 20 บอลแล้วมันหายไปนึกออกป่ะนี่ก็ต้องระวังอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะเติมในส่วนของเอฟเฟกต์อันนี้นะครับผมจะมาต่อในส่วนของเอฟเฟกต์ละกันว่า มันเป็นยังไง ทีนี้สำหรับใครนะครับที่อยากลองเอฟเฟกต์นี้นะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาลองได้ครับ ก็มาที่ตัวละครนะเข้ามาที่ตัวละครโซโลอาร์คก่อนอันดับแรก แล้วก็เลือกไปที่ส่วนของ Holowear ด้านซ้ายตรงนี้ แล้วมาส่วนของ Move Effect Setting อาจจะต้องเลือกแบบถ้าใครไม่มีชุดนะครับ ก็อาจจะแบบเลื่อนลงมาดูก่อนก็ได้ มาที่ชุดก่อนแล้วก็มาที่ Move Effect Setting ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ คุณก็กดตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะมาเดี๋ยวผมจะแบ่ง 2 จอแบบนี้นะทุกคนนะ เพื่อที่จะมาให้ทุกคนดูว่าเอฟเฟกต์แบบที่ ใส่ชุดอย่างเดียวกับใส่เอฟเฟกต์แบบมีชุดเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับจอแป๊บหนึ่งทีนี้มาเริ่มกันกับในส่วนของท่าแรกและการเป็นท่า slash นะครับสำหรับท่า slash นะสำหรับใส่เอฟเฟกต์ด้านซ้ายนะครับ ไม่ใส่เอฟเฟกต์ด้านขวานะ ก็ แล้วมาดูด้านขวานะครับ ปุ๊บ เห็นไหมแล้วมาต่อกับ Fury Sweep ครับ ไอ้มีเอฟเฟกต์ตอนตีโดนด้วยทุกคนสังเกตนะ เห็นไหมมันจะมีแบบเป็นรอยเขี้ยวสี ม่วงๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกับท่า Night Slash ละกันครับ Night Slash สำหรับเอฟเฟกต์นะ ขยับจอยเอฟเฟกต์นิดนึงดีกว่า เอฟเฟกต์ก็ปึ๊บ แป๊บนึงโอ้ย มือพันมือพันท่า Night Slash นะครับ แบบมีเอฟเฟกต์นะครับ ปึ๊บ เอ้ยยาอย่างเท่อ่ะทีนี้มาต่อกับ Night Slash แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อ ต่อไปขอเป็นท่า Shadow Claw ละกันครับ ปกติแล้วมันดีไซน์มาคู่กันนะ แต่ว่าสำหรับโซโลอาร์คเนี่ย ผมบอกตามตรงว่าเล่นสายผสมเท่านั้นที่จะครองโลกครับ <laughs> Shadow Claw แบบที่มีเอฟเฟกต์นะครับ ดูใหม่ดูใหม่ อันนี้มันไว อันนี้มันแบบแอบไวนิดนึงนะครับท่าแรก เห็นไหม ทีนี้มาดู Shadow Claw แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ อ่ะประมาณนี้ครับผม มาต่อกันกับท่าอีกสายหนึ่งอ่ะมาดูท่า Fade Attack กันก่อนครับ Fade Attack เนี่ยจะเป็นท่าที่มันเป็นพุ่งไปพุ่งกลับแบบนี้นะ ถ้าใช้ไม่โดนนะครับเอฟเฟกก็ไม่ได้อะไรมาก และทีนี้มาดูเอฟเฟกตอนใช้โดนครับ นี่ผมจะให้ดู mark ให้ดู mark mark มันเท่นะ ประมาณนี้ครับสำหรับ Fade Attack ครับ แล้วก็ตอนที่สุดท้ายนะ ประมาณนี้ ทีนี้มาต่อ Fade Attack แบบเวอร์ชั่นที่มันไม่มีเอฟเฟกนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ใครๆก็น่าจะคุ้นด้านขวามากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบคุ้นเคยกันมาตลอดนะครับผม มาครับแม่ผมเศร้าใจจริงๆ ระหว่างอัดคลิปตัดคลิปไปปั๊บ ลืมอัดท่า cut ครับเรามาตอบท่า cut กันครับ อันนี้ผมให้ดูท่า cut แบบไม่มีเอฟเฟกต์ก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ แล้วเดี๋ยวผมจะสลับเป็นท่า cut แบบมีเอฟเฟกต์แล้วเดี๋ยวจะขึ้นภาพพร้อมกันให้นะครับผมอ่ะมาดูท่า cut แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวใช้ให้โดนให้ดูนะครับปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวไปดูแบบมีเอฟเฟกต์กันมาดูท่าคัดกันแบบเวอร์ชันมีเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนนะจริงๆถือว่าต่างชัดเลยด้านเนี้ย
มาดูเอฟเฟกต์แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ
แล้วก็ถ้าใช้โดนนะครับ ประมาณนี้ดูอีกที ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Unite Move เนี่ยไม่ต่างกันนะทั้ง2อันนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยเดี๋ยวผมจะ ใช้พร้อมกันละกันเพื่อเป็นการที่จะแบบเปรียบเทียบกันชัดๆนิ้วขวาโอเค3 2 1ไป เหมือนกันเป๊ะครับโซโลอาร์ค Unite Move เนี่ยไม่มีผลนะก็จะมีผลแค่ท่าแรกกับท่า2เอฟเฟกที่เปลี่ยนไปเอฟเฟกตอนโดนศัตรูที่เปลี่ยนไปนั่นเองครับประมาณนี้ครับสำหรับโซโลอาร์คนะไป let's go rank ขนาดนี้ไม่เจอ ban pick อ๋อธรรมดาครับคุณอาร์ม rank ผมไม่สูงมาก rank ผม 1,270 เอง โอ้ย skill แรงขึ้นจริง 1,270 1,270 จริง เฮ้ย 2,070 <laughs> โอ้ไม่มีใครทันมุกผมเลย <laughs> โชคดีจัด โอ้ยเอฟเฟกต์โคตรเท่ ย่า โอ้เขามีมิววายด้วยว่ะมิววายป่ะหรือมิวเอ็กวะ โหท่านอาจารย์ไหลสองเลยฮะ มันไม่มาตอนที่มันเป็นช่วงแจกแบบแจกพอดีอ่ะ มันจะมีช่วงแจกแบบอะไรนะ บอล10ลูกพอดีอะครับซึ่ง ทุกทีอะมันจะมาพร้อมไอ้บอลแจกบอล10ลูกนี่แหละ <laughs> ยุ่งยากนะมากเลย
ชิเอลมาแล้วอ่ะเขาเพิ่งรู้ว่ามันเป็นการดูแบบจำกัดเวลา
มันคืออะไรเหรอ
ห้ามดอง รู้จักเปล่าคนเล็กไขปริศนาลับ
ไม่อะ
น้องเฟรมทำอะไรได้ ร้องได้แรปได้เต้นดี
อืม โอ้โหลิซาดอนแม่งเล่นคนเดียวหมดทุกอย่างเลยวะสุดยอด ลิซาดอนคือทุกคนทำทุกอย่างยกเว้นผมอะผมไม่ได้ทำอะไรเลยตอนท้าย <laughs> ผมยืนรอจังหวะอยู่ซึ่งกว่าจังหวะจะมานี่คือเพื่อนเล่นไปหมดแล้ว <laughs> แต่อยู่ไหนมิวทูกดเทียวครึ่งหลอด EX นี่มันบัดซบจริงๆเลย <laughs> ตัวแม่งขี้โกงไหมนี่ไงแรงผม 1,200 470เอ้ยขึ้นแล้ว 1,280 เรื่องจริง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดโซโลอาร์คนะที่เป็นชุดที่แบบเรียกว่าเท่ที่สุดของโซโลอาร์คแล้วรวมถึงงุ้มเอฟเฟกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปจัดได้ครับยังเหลือเวลาอีก37วันนะย้ำให้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับสายประหยัดนะอย่าลืมเรื่องของการจับเวลาให้ดีมาโยนเช้าโยนเย็นโยนเช้าโยนเย็นวนจนกว่าคุณจะได้แต้มที่คุณพอใจแล้วคุณค่อยยัดเพชรลงไปก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับการยัดเพชรเนี่ยคุณอย่ายัดทีเดียว2ลูกนะแล้วโยนสมมุติว่ามันขาด3แต้มคุณอาจจะยัดลูกเดียวแล้วโยนตู้มออก3แต้ม ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณโยนไปแบบยัดไป2ลูกแล้วก็โยนตู้มหนึ่งออก3แต้มไอ้ตู้มล่างเนี่ยก็เสียฟรี120เพชรก็คงจะน่าเสียดายน่าดูนะครับสำหรับใครที่แบบต้องการที่จะโยนจริงๆเนี่ยตอนที่มันจะถึงแต้มท้ายๆประมาณ3แต้มสุดท้าย5แต้มสุดท้ายเนี่ยก็ค่อยๆยัดทีละลูกก็ได้นะครับแล้วก็เกมเนี่ยจะชอบใจดีนะเกมใจดีจริงๆครับเวลาที่แบบคุณอาจจะสมมติมี10แต้มนะคุณแบบ1 1 1 1 1 1จนถึง9แต้มปั๊บไอ้ต้น9แต้มไป10แต้มเกมมักจะให้ประมาณ3 5 3แต้ม5แต้มประจำเลยอันนี้คือเกมใจดีมากนะแต่จะใจดีกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมาตั้งแต่ บอลลูกแรกนะครับพอตอนผมโยนไม่ได้ออก stream เนี่ยก็9/10ปั๊บโยนไปตุ้ม3แต้ม <laughs> มันกำหมัดเลยกู <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอในส่วนของ Prize Machine ชุด Zoroark ที่กลับมาขายอีกครั้งนะครับรวมถึง ในส่วนของเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยย้ำให้อีกรอบหนึ่งขาดกี่ลูกคูณ120ไปเลยเผื่อไว้ว่าจะไม่พอการรีบอลเนี่ยมันรีได้แค่40ลูกต่อวันนะครับถ้าจำนวนรีบอลหมดเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้แล้วนะครับคุณต้องปล่อยมันไปสำหรับวันนั้นแล้วเพชรที่เสียไปก็ไม่ได้คืนด้วยนะครับเนาะก็ระวังไว้ส่วนนี้ไว้ให้ดีนะครับผมอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกดติดตามรับชมไว้ได้เลยครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากสนับสนุน FallDy นะครับกด Super Thanks กด Membership สมัคร Membership มาได้ครับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ